สวัสดีเพื่อนๆที่สนใจในโปรแกรม Civil 3D ทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องการสร้างเส้น Contour หรือเส้นชั้นความสูงนั่นเองครับ ขั้นตอนแรกนะครับที่หน้าจอตอนนี้ก็คือมันเป็นข้อมูลการลิงก์นะครับ point งานของผมเข้ามาครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ให้เรากดมาที่ตัว point group ครับ เลือกคำว่า all point คลิกขวาครับ เลือกคำว่า property เสร็จแล้วนะครับให้เรามาตรงที่ point label นะครับ กดคลิกเลือกคำว่า point elevation description ครับ เสร็จแล้วกด apply กดโอเค ทุกท่านก็จะเห็นนะครับว่าตอนนี้ตัวหนังสือแล้วก็หมุดนะครับ จุดมันใหญ่มันทับกันอยู่นะครับ วิธีการแก้ก็คือเรามาดูที่ตัวสเกลของเรานะครับ ตอนนี้สเกลเป็น1ต่อ 1,000 ครับ ผมจะเปลี่ยนมาเป็น1ต่อ 250 นะครับ ก็จากที่ผมเปลี่ยนตัวหนังสือนะครับ แล้วก็ point นะครับก็อยู่ในขนาดที่เหมาะสมแล้ว ในที่นี้ผมจะขอใช้1ต่อ 250 ในการสอนก่อนนะครับ ครับเรามาดูขั้นตอนต่อมานะครับ ก็คือในเนี้ยเขาเรียกว่า all point all point ก็คือ point ทั้งหมดที่เราได้ทำการเก็บข้อมูลมานะครับ แล้วก็ลิงก์เข้าโปรแกรม เราจะมาจัดหมวดหมู่ของ point ต่างๆนะครับ ในงานของผมจะมี point อยู่ทั้งหมด 3 ชื่อหลักๆนะครับตัวที่ 1 ก็คือ BM นะครับ Benchmark 2 ก็คือ T นะครับ ขอบเขต P ก็คือตัวเก็บยิงค่าระดับแต่ละจุดนะครับ เดี๋ยวผมจะมากรุ๊ป3กรุ๊ปนี้เลยนะครับ วิธีการนะครับก็คือให้คลิกขวาคำว่า point group นะครับ คลิกขวาเลือก new ครับ เสร็จแล้วผมจะกรุ๊ป BM ก่อนนะครับ ผมตั้งชื่อว่ากรุ๊ปนี้คือกรุ๊ปของ BM description คำอธิบายต่างๆ ผมยังไม่ใส่นะครับค่ะรายละเอียดต่างๆตัว point style นะครับ ผมจะเลือกมาเป็นตัว benchmark ส่วน point label นะครับ point label ผมก็จะเลือกเป็นให้เขาโชว์ elevation and description นะครับ ในส่วนของหน้าต่าง information ก็เบื้องต้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมา include นะครับ include ผมจะเลือก with number ครับ แล้วก็ selection ครับ ให้เราเลือกนะครับ คลิก point ที่เป็น BM ของงานเรา ในที่นี้นะครับของผมมีอยู่ทั้งหมด 4 จุดนะครับ ก็เป็น BMA BMOCC BM BS แล้วก็ BM1 ครับผม พอเลือกได้แล้วนะครับ ให้กดโอเค Enter ครับผม พอ Enter แล้วนะครับหน้าจอก็จะแสดงว่าได้ทำการนะครับบันทึก point ที่1ถึง3และ point ที่ 76 ครับ ตัว point นี้ก็คือตำแหน่งคือจำนวนที่เราไปยิงเก็บข้อมูลที่หน้างานนะครับ กด apply กดโอเคครับ โอเคครับ นี่ครับ BM OCC เนี่ยคือจุดที่ 1 ของผม คือเป็นจุดแรกที่ผมได้เก็บค่า อันนี้คือจุดที่ 2 ที่ผมเก็บค่าครับ แล้วก็อันนี้จุดที่ 3 ครับ BM1 จุดที่ 3 ที่ผมเก็บค่า แล้วก็มายิงตัวหมุดสุดท้ายเป็นจุดที่ 76 ครับ คือ BMA อันนี้คือในงานที่ผมยิงนะครับ ต่อมานะครับผมสร้างกลุ่มเพิ่ม คลิกขวาครับ New แล้วก็เป็น T ครับ ส่วน T ผมจะให้เป็น Iron Pin นะครับ แล้วก็ให้เขาแสดง Elevation and Description แล้วก็มา Include เสร็จแล้วรอบนี้ผมจะมา with Raft นะครับ ก็คือผมจะใช้ตัวย่อนะครับ หรือตัวอักษรที่ผมได้เก็บก็คือ T นะครับ ชื่อเขากด Apply กดโอเคนะครับ คราวนี้ตัวย่อที่เป็นตัว T อะครับ ชื่อที่เป็น T ก็จะโดนลิงก์เข้ามาทั้งหมดอยู่ในกลุ่มนะครับของ T เสร็จแล้วก็ตัวหมุดนะครับ เขาก็จะเปลี่ยนไปเป็นสัญลักษณ์ของตัว iron pin นะครับ ก็คือกลมๆอย่างนี้ ต่อมานะครับกลุ่มสุดท้ายก็คือกลุ่ม P ครับ กด new ครับ ตั้งชื่อเป็น P P เนี่ยผมจะให้เป็น Basic ครับ แล้วก็ให้เขาแสดงแค่ Elevation นะครับ ให้เขาแสดงแค่ Elevation Include นะครับ แล้วก็ with ตัวย่อครับ P นะ Apply โอเคครับผมครับ ทุกท่านก็จะเห็นแล้วนะครับ ว่าตอนนี้ผมได้ทำการเพิ่มกรุ๊ปนะครับของ point แต่ละ point เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ทุกท่านก็จะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงนะครับว่า BM ผมเปลี่ยนเป็น elevation description เปลี่ยนหมุดด้วยนะครับ ก็จะแสดงนี้เขาก็จะเปลี่ยนให้ ผมจะเลือกวิธีนี้นะครับ เพราะว่าผมจะได้เห็นว่าได้กรุ๊ปเข้าไปแล้วจริงๆครับ อันนี้ก็คือในเรื่องของการ point group นะครับ ต่อมาเราจะมาเข้าสู่การสร้าง Surface นะครับ แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นนะครับของการเขียนเส้นชั้นความสูงนะครับ คลิกขวาที่คำว่า Surface ครับผม แล้วก็เลือกคำว่า Create เสร็จแล้วตั้งชื่อครับผม Name ในที่นี้ผมจะเป็น Surface Contour ตั้งชื่อ Contour โอเคครับ เสร็จแล้วก็กดโอเคเลย พอกดโอเคเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ได้ทำการสร้างตัว Surface Contour มาแล้วนะครับ ก็กดเครื่องหมายบวกต่อ เสร็จแล้วให้เรามาสนใจที่ definition นะครับ กดเครื่องหมายบวกต่อครับ แล้วมาที่หัวข้อของคำว่า point group ครับผม เสร็จแล้วกดคลิกขวากด add ตอนนี้นะครับผมจะให้ค่า all point นะครับ จะนำ group all point ก็คือเอา point ทั้งหมดนะครับ เข้ามาทำการประมวลทำเป็นเส้น contour นะครับ จะไม่ใช้กรุ๊ปใดกรุ๊ปหนึ่งนะครับ ผมจะใช้ all point เลย เพราะว่าผมต้องการได้ค่า contour ที่ได้จากข้อมูลงานสนามทั้งหมดครับผม กดโอเค พอกดโอเคเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกท่านก็จะเห็นว่าตอนนี้ขอบเขตนะครับ และเส้น contour ได้ขึ้นมาแล้วครับ แต่คราวนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับการปรับแต่งเส้น contour กันนะครับวิธีการปรับแต่งเส้น contour นะครับ ให้เรามาที่ตัว Surface Contour ครับ คลิกขวาเลือก Surface Property ครับ พอเลือก Surface Property เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรามา เลือกตรงนี้เลยครับ ตรงเป็นรูปพู่กันตรงนี้นะครับ เพื่อจะตั้งค่า ของเส้น contour นะครับ เสร็จแล้ว ให้มาสนใจเรื่อง Contour Interval นะครับ กดเครื่องหมายบวก เปลี่ยนจาก Contour Interval ทุกๆ 2 เมตร ในงานนี้ผมจะเป็นทุกๆ 0.1 เมตรครับผม แล้วก็ Enter เสร็จแล้วมาเลือกคำว่า Contour Smoothing ครับ เปลี่ยน นะครับให้เป็น True นะครับ ให้มัน smooth ขึ้นนะ เสร็จแล้วก็กด โอเค กดโอเค ครับ ทุกท่านก็จะเห็นว่าตอนนี้ contour ได้ถูกเพิ่มขึ้นมาแล้ว นะครับ แล้วก็มีเส้นที่ ค่อนข้าง smooth ถ้าเราไม่ตั้งค่า smooth นะครับ เส้นมันจะเหมือนเส้นแบบตรงๆนะครับ เป็นเส้นตรงๆหน่อย แต่พอเราปรับ smooth ก็คือเขาก็พยายามทำให้เส้นมัน โค้งๆมนๆในระดับหนึ่งแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อมาครับผมเราจะเข้าสู่หัวข้อของการสร้างตัวอักษรบอกเส้นชั้นความสูงนะครับ หรือการปรับแต่งเส้น contour วิธีการนะครับก็คือเริ่มต้นผมจะขอปิดตัว point ของ Group P ก่อนเลยนะครับ คลิกขวา Property ผมจะปิดนะครับ อันนี้คือปิดนะครับ ไม่ได้ลบนะครับ ก็คือ Group P ทั้งหมดเนี่ยผมไม่แสดงผล ก็จะเหลือแค่ BM กับ T นะครับ ที่ยังแสดงจุดไว้อยู่ นะ ตอนนี้นะครับ เสร็จแล้ว ให้เรามาที่คำว่า annotate ครับ แล้วก็เลือกคำว่า add label ครับ แล้วก็เลือกคำว่า surface ผมจะใช้ตัว contour multiple นะครับ การใช้ contour multiple ก็คือ มันจะสร้างทีเดียวเลยนะครับ อย่างเงี้ย ขีดเส้นตรงมาอย่างนี้นะครับ อยากให้ตัว เส้นชั้นความสูงคือตัวเลขครับ ขึ้นมาณบริเวณไหนบ้างนะครับเนี่ยผมขีดปุ๊บก็จะมาตามเส้นที่ผมขีดเมื่อกี้ ครับ อันนี้คือแบบ multiple ส่วนแบบที่2ครับที่ผมจะใช้ก็คือเป็นตัวแบบ single ครับ single ก็คือเอามาคลิกทีละจุดครับผมอย่างเงี้ยครับ คลิก ทีละจุดทีละจุดนะ คลิกทีละจุดครับ เมื่อกี้ ผมเผลอไปคลิกขวานะครับ มันเลยเด้งกลับ แต่จริงๆต้องคลิกซ้ายนะครับ คลิกซ้าย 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 คลิกซ้ายมาเรื่อยๆครับผมก็ 2 วิธีนี้จะเป็น 2 วิธีหลักๆ ในการที่ผมจะ กำหนดนะครับ ตัวเลขที่บอกชั้นความสูงแต่ละชั้นของเส้น Contour นะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการ สร้างเส้นชั้นความสูงนะครับ หรือเส้น Contour line ก็ได้จบแล้วนะครับ หวังว่า ทุกท่านจะได้นำความรู้ตัวนี้ไปประยุกต์ใช้กับงานของท่านได้ดียิ่งขึ้นนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ